สบายดีพี่น้องเมื่อสมุทรสกุลหรือฝั่งลาวหรือฝั่งไทยหรือต่างประเทศ มื้อนี้น้องใจจะพาพี่น้องเบิ่งคาตั้งกล้องน้องใจคือเก่าเนาะพี่น้อง น้องใจจะจอดใช้กาวพี่น้องนี่ซื้อใหม่ตะกี้นี่พี่น้องมามาเบิ่งนำกันพี่น้องไป หนังก่อนพี่น้องเว้ยพี่น้องตะกี้น้องใจเปิดตะกี้พี่น้องมืดเลยมือน้องใจพี่น้องนี่ไปไกลมา นี่พี่น้องมืดเลยนี่ พี่น้องเห็นบ่ตีนก็มืดพี่น้องตีนนี่ก็ยากพี่น้องนี่ ตึกกาว น้องใจบ่รู้มันซุยบัดหนึ่งไหมพี่น้อง มาจอดมึงพี่น้อง มันจะได้พ้นหรือมันบ่ได้นะ การตั้งกล้องน้องใจก็มืด จับแบบนี้บ่เว้ย จับมันบ่ได้แบบนี้นะ มันจะติดที่มือนี่เนี่ย ขออนุญาตพี่น้อง น่ะพี่น้องมืดเลยน้ำกาวพี่น้องเอ้ย น่ะ อ้าวที่มือจนแข็ง ต่ำก็หัวอย่าหัวก็อย่า มืดเลยพี่น้องนี่ถมน้ำลายใจ ถมน้ำลายเลยพี่น้องตะกี้ในต่ำฮะหัวตลอดเลยพี่น้อง มันมันห่อนพี่น้องพอตึกกาวเบิ่งในมือน้ำใจ มืดเลยชัดเจนยังพี่น้อง มันจะได้พ้นหรือไม่ได้พ้นเรามาเบิ่งนำกันพี่น้อง มีแต่น้ำกาวนี่ ปาดน้ำกาวซาซาเลยพี่น้องเอ้ย มือก็สั่นหมดเลย <laughs> หัวยังดอก โอ้ ปาดมือนี่นะ
ขอโทษขออภัยด้วยพี่น้อง
จักเช็ดอะไรพี่น้อง
หัว
น้ำมือ ว่าเช็ดกาตะกล้องเลยมือก็ติดน้ำกาวเลย นะทีนี้ก็ว่าวุ่นเลยพี่น้องนี่เบิ่งแกะกาวนี่ นี่ โอ้ยจักเห็นอะไร หัว หัวมันยังดอมโอเอ๋ดอม โอ้ยมืดมือเลย นะอันนี้ก็แข้งน้ำ สุดท้ายไปเลยส้มซ้ำ เออมันติดติดแหละโอ้ย มันติดติดแหละใส่นี่ ห่อนได้กาวนี่นะ หมดเลยมือน้องใจทาก่อนพี่น้อง ระวังเราทาเราก็มาแกะกาวที่มืออีกพี่น้องเอ้ย โอ้ยเวรกรรมแต่แท้นี่พี่น้องหมดเลย การแกะนี่ โอ้ย อยากแห้งเลย เราก็หยอดลงไปพี่น้อง ผ่านมือหนึ่งใช้เป็นบะหมี่เลยพี่น้อง <laughs> พี่น้องก็อยู่ดัวไม่ได้เลยพี่น้อง โอ้ย เอาพี่น้องนี่มาเบิ่งเลยนี่ เราก็เป่าด้วยพี่น้อง ต่างเบิ่ง มันจะได้หรือมันไม่ได้ ป้ามันติดกาวมาเลย ป้ากาวมาเลยติดต่อ เหมือนกัน เออ ป้าอันนั้นติดแล้วนี่นะ ป้าติดตะมือเจ็ดได้บ่นี่นะ น่ะพี่น้องบ่ได้พี่น้องเอ้ย ติดเลยพี่น้องอันนี้ติดเลยพี่น้องอันนี้นะ ให้มานั้นให้มันอยู่ซึ่งบ่ได้เลยพี่น้องนะ เบิ่งเลยพี่นี่เลยพี่น้องนี่นี่ น่ะบ่ได้เลยพี่น้องเอ้ย นี่ก็บ่ได้พ้นพี่น้องใส่ก็บ่ได้เลยพี่น้องมีแต่กาวหมดแถวนี้นะ นาย มีแต่ทิมและนี่พี่น้องเอ้ย แต่ก่อนยังใส่ได้อยู่ โอ้ยใส่กาวอีก ไม่น่าใส่เลย นะ นี่ก็ใส่บ่ได้พี่น้อง นี่ก็ติดเลยติดหมดอันนี้เบิ่งนี่ นี่ อ้าวพี่น้องสำหรับคลิปน้องใจขอลาไปก่อนเด้อพี่น้อง พี่น้องกัน ผู้ใหญ่ใจดีทุกๆท่าน กับไพ่หูวิธีจอดแบบใดหรือแนวใดจอดก็บอกมาคอมเมนต์บอกน้องใจได้เลยเด้อน้องใจจะให้ ส่องปุรินให้ปูเบิ้งพี่น้องในในคอมเมนต์และบอกน้องใจน้องใจก็บู้จักวิธีอย่างเฮ็ดพี่น้อง เอฟ ซี ใด เอฟ ซี ได้ฮู้ก็บอกมาบอกน้องใจนำเด้อมาพิมพ์บอกน้องสมใจนำเดี๋ยวน้องใจเฮ็ดตามเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องใจขอลาไปก่อนเด้อน้องใจก็บ่ฮู้จะแปลงได้พี่น้องเนาะ มันก็เสียละล่าพี่น้องแบบนี้พี่น้องสำหรับคลิปนี้น้องใจก็ลาไปก่อนนะสบายดีบ๊ายบายเข้าไปสอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ช่องน้องใจเพื่อเป็นกำลังใจน้องใจคลิป ให้คลิปต่อๆไปพี่น้องใจอย่าลืมนะพี่น้องเอ้ยเอาบ๊ายบายพี่น้อง บ๊ายบาย